ถ้าคุณกล้าที่จะฝัน ถ้าคุณมุ่งมั่น ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณไม่เลิกลา ความฝันของคุณเป็นจริงแน่นอน เชื่อผมสิ สวัสดีครับ ผมถนอมดีสร้อย กรรมการผู้จัดการบริษัทเอคอนเรียลเอสเตท ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ แล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทเอกธุรกิจสินทรัพย์จำกัด ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าครับ จากชีวิตเด็กบ้านนอกยากจนคนหนึ่ง เลี้ยงควายอยู่ปลายนา ไม่มีแม้โอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนปกติเหมือนคนรุ่นเดียวกัน แต่ด้วยความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดี และรู้ว่าการเรียนหนังสือมีประโยชน์มาก ผมจึงบากบั่นไปขออยู่ขอกินที่วัด เพื่อจะได้โอกาสไปเรียนการศึกษานอกโรงเรียน เพราะผมรู้ว่าการศึกษาจะเปลี่ยนชีวิตผมได้ วันนี้ผมได้ก้าวมาสู่การเป็นนักลงทุน นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และเป็นนักเขียนหนังสือขายดีได้ เพราะคำว่าการศึกษาจริงๆ ด้วยความรู้ที่ตกผลึกจากประสบการณ์จริง และเอาไปใช้ได้จริง ผมอยากถ่ายทอดองค์ความรู้อันเป็นประโยชน์นี้ ส่งต่อสู่คนรุ่นหลังไปแบบไม่รู้จบ จึงคิดเขียนหนังสือชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น ที่ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น จนกลายเป็นหนังสือเบสต์เซลเลอร์ติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยในหมวดบริหารธุรกิจรายสัปดาห์ และเป็นหนังสือที่ติดอยู่ในทำเนียบหนังสือยอดนิยมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากเริ่มแรกวางจำหน่ายในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันมียอดจำหน่ายสูงกว่า หนึ่งหมื่น เล่ม จัดพิมพ์เป็นครั้งที่ หก ในรอบ สิบ เดือน และกลายเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่านทั่วประเทศ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี ก็เกิดกระแสความนิยม และได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนหลากหลายสาขาทั้งโทรทัศน์วิทยุและสื่อสิ่งพิมพ์ เชิญให้ไปถ่ายทอดและแบ่งปันความรู้ ตลอดจนเทคนิควิธีการด้านธุรกิจการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่บุคคลที่สนใจ รวมทั้งการแบ่งปันและสร้างแรงบันดาลใจทางโลกโซเชียล ผ่าน Facebook Fanpage ชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น ที่ปัจจุบันมีแฟนเพจติดตามนับหลายหมื่นคน จนกลายเป็นที่มาของการจัดสัมมนาถ่ายทอดความรู้ที่เป็น Public Seminar ทั่วประเทศถึง สิบเอ็ด ครั้งในรอบหนึ่งปี ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ งานสัมมนาชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น ที่สอนเทคนิควิธีการลงทุนแบบไม่ต้องมีทุน ในหลากหลายวิธีอาทิการซื้อคอนโดเพื่อเช่า การพัฒนาเพื่อขาย และการสร้างอพาร์ตเมนต์ อันจะนำมาซึ่งอิสรภาพทางการเงินจาก Passive Income และในเร็วๆนี้เตรียมตัวพบกับคอร์สหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่กลั่นกรองจากประสบการณ์ด้านอสังหาริมทรัพย์กว่า ยี่สิบ ปีในชีวิตของผม มาเป็นหลักสูตรสร้างเก่งรวยกว่า หลักสูตรที่จะสอนสารพัดเทคนิคด้านการก่อสร้างให้กับนักลงทุนเช่นคุณ จนสามารถนำไปใช้ได้จริง ผมตั้งปณิธานว่าจะส่งมอบความรู้ที่ตกผลึกจากประสบการณ์จริง และก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ว่าได้ผลจริงนี้ ไปสู่ผู้ที่สนใจให้มากขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ผมยังพอมีเรี่ยวแรง และยังมีผู้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมจะมอบให้ ผมจะเดินหน้าถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ต่อไป เพื่อให้ทุกคนได้เปลี่ยนชีวิตของท่านเองไปสู่ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ผมเชื่อมั่นว่า การให้ความรู้คือการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยิ่งให้มาก คุณก็จะยิ่งได้มาก